สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมตองแปดสตูดิโอ หนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้เนี่ย ก็มีชื่อเรื่องว่า The Disappearance of Alice Creed โจนาธานเบรกสันกำกับการแสดงนะครับ ส่วนนักแสดงภายในเรื่องจะมีทั้งหมด 3 คน เจมมาอาเทอร์ตัน มาร์ตินคอมสตัน และเอ็ดดี้มาซาน ยังไงผมต้องฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนอยากรู้เรื่องราวมันเป็นยังไง ก็ไปรับชมผมสปอยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก LINE แอดตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะ เปิดเรื่องมาที่ผู้ชายสองคนแดนนี่กับวิกกำลังวางแผนทำอะไรบางอย่าง โดยทั้งคู่นั้นได้ซื้อของใช้ที่จำเป็น เข้ามาตกแต่งห้องที่อยู่ภายในบ้านร้างกลางป่า รวมไปถึงเหล่าบรรดาโซ่แส้กุญแจมือด้วยนะครับ หลังจากที่ทั้งคู่ช่วยกันตกแต่งบ้านจนเสร็จ ก็ได้นำรถตู้ออกมาเพื่อดักรอใครสักคน ไม่นานนัก พวกเขาก็ได้จับตัวหญิงสาวคนหนึ่งและพาเธอมายังบ้านที่พวกเขาได้จัดเตรียมเอาไว้ พร้อมกับมัดมือมัดเท้าผูกกับเตียงทั้ง4มุมครับ หลังจากนั้นก็ได้ช่วยกันถอดเสื้อผ้าและทำการถ่ายรูป แล้วทั้งคู่ก็สวมเสื้อผ้าที่ได้จัดเตรียมไว้ใส่ให้กับเธอ หลังจากนั้นวิกก็ได้พูดกับผู้หญิงที่จับตัวมานะครับว่าพวกเขาไม่ได้อยากทำร้ายหรือไม่คิดจะฆ่าเธอหรอกนะ แต่ก็จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามันจำเป็น ในตอนที่วิกกำลังจะป้อนน้ำเธอก็พยายามขอร้องให้วิกปล่อยตัวเธอไปอะนะครับวิกก็เลยเอามือปิดปากเธอไว้ แต่ก็โดนเธอกัดมือเข้าไปเต็มๆเลยจำเป็นที่วิกต้องใช้กำลัง และย้ำกับเธออีกที ว่าคนที่จะช่วยเธอออกไปจากที่นี่ได้ ก็มีแค่พวกเขาสองคน และทั้งคู่ก็คือเพื่อนของเธอในตอนนี้ ถ้าหากว่าเธอทำตัวดีๆเนี่ยก็จะไม่เจ็บตัวนะครับและได้บอกกับเธออีกว่าถ้าต้องการเข้าห้องน้ำให้เธอทำสัญลักษณ์มือเอานะ แต่ก็ต้องรอตอนที่พวกเขาเข้ามาเท่านั้นนะฮะ จากนั้นก็ได้คุมหน้าเธอเอาไว้เหมือนเดิม และได้ออกมาจากห้องเพื่อมานั่งทานข้าว แต่ว่าเดนนี่ก็ไม่ยอมกินข้าวครับ วิกที่เห็นแบบนั้นก็ไปบังคับเดนนี่ เพราะเดนนี่ไม่ได้กินข้าวมาเป็นเวลา 9 ชั่วโมง และได้ใช้พลังงานไปเยอะมาก แต่กลับมานั่งดื่มเบียร์ คือต้องบอกว่าเดนนี่มันเป็นมือใหม่อยู่นะครับ วิกก็คิดว่าเดนนี่ประหม่าตื่นกลัวจนกินข้าวไม่ลง และจะทำให้แผนที่พวกเขาทำมามันพัง และอาจถึงขั้นต้องติดคุก หรือซ้ำร้ายกว่านั้น เขาสังเกตเห็นแววตาเดนนี่ที่เวลามองผู้หญิงคนนั้น เขากลัวว่าเดนนี่จะเกิดอาการหวั่นไหวนะครับ วิกก็ได้เตือนสติว่าเขาทั้งคู่มาไกลเกินกว่าจะหันหลังกลับ เดนนี่ก็เชื่อฟังที่วิกพูดนะครับ และยอมกินข้าวตามที่วิกสั่ง หลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่วิกต้องออกไปข้างนอก คือที่พวกเขาจับตัวเธอมาเนี่ยก็เพื่อจะมาเรียกค่าไถ่นี่แหละครับ วิกก็เลยต้องออกไปติดต่อกับที่บ้านของเธอ เพื่อไม่ให้ทางตำรวจจับสัญญาณมาถึงที่นี่ได้ โดยให้เดนนี่เป็นคนที่คอยเฝ้าดูเธอเอาไว้ครับ แล้วในตอนที่วิกออกไปแล้วเนี่ย เดนนี่ก็ได้แอบเข้ามาในห้อง และพยายามที่จะลูบไล้เธอ แต่เธอดันรู้สึกตัวขึ้นมาซะก่อนครับทำให้เดนนี่ต้องรีบออกไปจากห้อง หลังจากนั้นไม่นานวิกก็ได้กลับมาจากการไปเจรจา แต่ว่าก็ยังตกลงกับพ่อเธอไม่ได้นะครับ เพราะว่าพ่อเธอต้องการจะคุยกับลูกสาว เพื่อให้แน่ใจว่าเธอยังไม่ตาย วิกก็ได้บอกเดนนี่ว่าเขาไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก เพราะว่าในตอนที่คุยกันเนี่ยเขาได้ยินเสียงกุกกัก เลยสงสัยว่าพ่อเธอจะอยู่กับตำรวจนะฮะ มันก็ทำให้แดนนี่เกิดอาการโลก เพราะไม่คิดว่าเรื่องมันจะถึงตำรวจเร็วขนาดนี้ วิกที่เห็นแดนนี่ไม่สบายใจก็ได้ปลอบอะนะ ว่าเราจะปลอดภัย เพราะทุกครั้งที่คุยเสร็จจะทิ้งมือถือเครื่องนั้นทันที ไม่มีทางที่พวกเขาจะแกะรอยมาได้ แล้ววิกกับแดนนี่ก็ได้เข้าไปในห้องนะครับเพื่อให้เธอทำการอะไรบางอย่าง โดยวิกได้ตั้งกล้องเพื่อให้เธอเนี่ยพูดให้พ่อเธอยอมจ่ายเงิน ไม่งั้นพวกเขาจะฆ่าเธอซะ เธอก็ทำตามที่ทั้งคู่บอกอะนะ แต่ด้วยความที่สีหน้าเธอมันยังกลัวไม่พอ วิกก็เลยสั่งให้แดนนี่เอามีดไปจี้ที่คอของเธอนะครับ วิกบอกดีขึ้นเยอะเลย หลังจากที่ได้วิดีโอมาแล้วเนี่ย วิกก็ต้องออกไปข้างนอกเพื่อส่งวิดีโอให้กับพ่อเธอนะครับ วิกก็บอกกับแดนนี่ว่าเธอนี่แหละเป็นตัวเลือกที่ดี เป็นตัวเงินตัวทองของเราสองคน หลังจากที่วิกออกไปแดนนี่ก็ได้เข้าไปตรวจดูความเรียบร้อย ก็พบว่าเธอทำสัญลักษณ์มือเพื่อขอเข้าห้องน้ำครับ แดนนี่ก็เลยต้องเอากระบอกฉี่มาให้กับเธอ แต่เธอก็พยายามจะสื่อว่าเธอไม่ได้ปวดฉี่ เธอปวดหนักนะครับ มันก็ทำให้แดนนี่ลำบากใจอยู่เหมือนกัน เพราะขณะนั้นก็มีเขาเฝ้าอยู่เพียงคนเดียว และด้วยความที่เกรงว่าเธอจะหนีอะนะ ก็เลยเอาถังเข้ามาให้เธอถ่ายถึงข้างใน โดยยังเหลือกุญแจมือข้างเดียวที่ล็อกอยู่กับเตียงนะครับ เธอก็บอกกับแดนนี่ว่าเฮ้ย ถ้านายยืนดูแบบนี้เธอถ่ายไม่ออกหรอกนะ แดนนี่ก็เลยหันหลังให้นะครับ เพราะกลัวว่าเธอจะตุกติก แต่ใครจะไปรู้ว่าการที่แดนนี่หันหลังให้เนี่ย มันจะทำให้แดนนี่ต้องเจอกับปัญหา เพราะว่าเธอจ้องไปที่ปืนของแดนนี่ และหวังจะชิงปืนนั้นมาให้ได้ครับ เธอก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน และหยิบเอาถังน้ำตีเข้าไปที่หัวของแดนนี่ทำให้ปืนที่แดนนี่ถือมันหล่นลงไปที่พื้นนะครับ เธอก็ได้หยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับสั่งให้แดนนี่เอากุญแจมาไขให้กับเธอ แถมยังยิงขู่แดนนี่ไปหนึ่งนัดทำให้ปลอกกระสุนที่ยิงมันตกลงไปที่พื้น แดนนี่เห็นท่าไม่ดีจึงได้บอกกับเธอว่าเขาคือแดนนี่ แล้วความจริงเนี่ยทั้งคู่เคยเป็นแฟนกันนะครับ ผู้หญิงที่ถูกจับตัวมาเธอเป็นลูกของมหาเศรษฐีมีชื่อว่าอลิส เมื่อก่อนทั้งคู่เคยคุยกันเรื่องที่จะรีดไถเงินจากพ่อของเธอ ถึงแม้ว่าพ่อเธอจะรวยล้นฟ้า แต่ก็ไม่เฉียดเงินให้กับลูกสาวเลยสักแดงเดียว อลิสก็ไม่เข้าใจอะนะว่าทำไมถึงไม่บอกเธอก่อน แดนนี่ก็เลยบอกไปว่าเขากลัวอลิสจะเล่นไม่เนียน เพราะแผนนี้ก็เพื่อตบตาทั้งพ่ออลิสรวมไปถึงวิกด้วยนะครับ คือแดนนี่มันจะหักหลังวิกแล้วหอบเงินค่าไถ่จำนวน 2 ล้านปอนด์ไปใช้กับอลิสเพียง 2 คน ซึ่งวิกมันก็ไม่รู้เลยนะว่าทั้งคู่รู้จักกัน มันรู้เพียงอลิสเป็นแค่ลูกของมหาเศรษฐีเท่านั้น ขณะเดียวกันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาพอดีครับ คือวิกมันกลับมาแล้วนั่นเอง แดนนี่ก็เลยให้สัญญากับเธอว่าเขาจะไม่โกหก และจะไม่ยอมให้วิกทำร้ายเธออีกทำให้อลิสเชื่อที่วิกพูดและยอมส่งปืนคืนให้กับแดนนี่นะฮะ หลังจากนั้นแดนนี่ก็ได้มัดอลิสไว้ที่เดิม แล้วพอวิกเข้ามาเขาก็ได้ทำตัวตามปกติครับทำให้วิกไม่ได้เกิดความสงสัยแต่อย่างใด วิกก็เลยบอกให้แดนนี่ไปนอนพักซะ เพราะพรุ่งนี้จะต้องนำตัวอลิสไปส่งคืน ส่วนเขาเองนั้นจะเป็นคนนั่งเฝ้า แต่พอตัดภาพมาในตอนเช้าสรุปคือหลับคู่ครับ วิกที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาตกใจมากที่ตัวเองเผลอหลับไป ก็เลยรีบไปหาอลิสเพื่อที่จะป้อนอาหารเช้า เพราะว่าเธอนั้นไม่ได้กินอะไรมาทั้งคืน ในตอนที่วิกกำลังป้อนอาหารให้อลิสเนี่ย แดนนี่ก็เหลือบไปเห็นปลอกกระสุนนะครับ ซึ่งในตอนนั้นอลิสเธอก็เห็นเหมือนกันกับแดนนี่ แล้วขณะที่วิกป้อนอาหารเสร็จ และกำลังจะมัดอลิสไว้ที่เดิมเนี่ย ถ้วยกับช้อนมันก็ได้ตกไปที่พื้น แล้วช้อนมันดันตกไปอยู่ข้างปลอกกระสุนพอดีครับ แดนนี่เลยอาศัยจังหวะนี้แหละพุ่งเข้าไปหยิบช้อนกับปลอกกระสุนขึ้นมาทำให้แดนนี่รอดตัวจากการถูกจับได้นะครับ แต่ด้วยอาการแปลกๆของแดนนี่นะทำให้วิกเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแดนนี่ ขนาดที่ว่าแดนนี่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ยวิกยังถามเลยนะครับว่าแดนนี่จะไปไหน แดนนี่ก็เลยตะคอกกลับว่าฉันจะไปฉี่ไปได้หรือเปล่าล่ะแล้วตอนที่แดนนี่เข้าไปฉี่ในห้องน้ำเขาก็ได้ถือโอกาสนะครับทิ้งปลอกกระสุนลงไปในชักโครกแต่ว่ากดยังไงมันก็ไม่ลงมันเลยทำให้วิกเนี่ยสงสัยว่าทำไมฉี่ต้องกดชักโครกหลายครั้งก็เลยถามแดนนี่ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าและพยายามจะเปิดประตูเข้ามาทำให้แดนนี่ต้องใช้มือนะครับล้วงปลอกกระสุนจากชักโครกขึ้นมาแล้วพยายามยัดเข้าไปที่รูระบายน้ำแต่มันอันใหญ่เกินจะยัดก็เลยตัดสินใจแดกแม่งเลยละกันแล้ววิกก็ได้ถีบประตูเข้ามาพอดีครับและได้ถามกับแดนนี่ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าวิกมันก็สงสัยนะครับว่าแค่มาฉี่ทำไมต้องกดชักโครกอยู่หลายครั้งแดนนี่ก็ได้แก้ตัวนะว่าทีแรกจะแค่มาฉี่นั่นแหละแต่ไปไปมามามันก็ปวดหนักขึ้นมาเฉยนั่นมันเลยทำให้แดนนี่เนี่ยรอดตัวไปอีกครั้งนะครับแล้วด้วยอาการวิตกของแดนนี่ทำให้วิกที่สัมผัสได้จึงต้องเข้ามาปลอบว่าอีกไม่นานเรื่องทุกอย่างจะจบเราจะได้ย้ายไปอีกซีกโลกและเป็นมหาเศรษฐีหลังจากนั้นเราจะเลิงรักให้สุดสวิงลิงโก้โอโอเหลือจะเชื่อคือความจริงไอ้สองคนเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อนกันหรอกนะครับแต่เป็นคู่รักกันต่างหากที่ไปพบรักกันในคุกนั่นเองเดนนี่ก็ได้บอกไปว่าฟังดูเข้าท่าดีนะแล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่มหลังจากที่จูบกันนานอยู่พอสมควรวิกก็บอกไปว่าเขาจะต้องออกไปเคลียร์เรื่องเงินตัวประกันจากนั้นเขาจะกลับมาแล้วนำตัวอลิสไปส่งและได้บอกให้แดนนี่ดูแลตัวเองดีๆทันทีที่วิกออกไปแดนนี่ก็รีบเข้าไปหาอลิสเลยครับและได้บอกกับอลิสว่าอีกไม่นานจะถึงเวลาของเราอลิสก็ถามถึงวิกนะครับว่าวิกล่ะตอนนี้วิกอยู่ไหนแดนนี่ก็ได้บอกว่าวิกออกไปข้างนอกครับและจะกลับในอีก1ชั่วโมงอลิสเลยขอให้แดนนี่แก้มัดเธอเพราะตอนนี้อลิสเธอเจ็บตามแขนตามขาไปหมดแล้วด้วยความที่แดนนี่สงสารอลิสก็เลยแก้มัดให้กับเธอครับอลิสก็ถามว่าทำไมวิกถึงเลือกจับตัวเธอทั้งที่มีคนรวยให้จับตั้งเยอะแยะแดนนี่เลยบอกไปว่าเขาคิดวางแผนนี้มาตั้งแต่ตอนที่อยู่ในคุกพอพ้นโทษมาแล้วทั้งคู่จึงมาติดต่อกันภายหลังและที่เลือกอลิสเพราะว่าแดนนี่นี่แหละที่เป็นคนอ้างว่าเจอบทความพ่อของอลิสในหนังสือจึงนำบทความไปให้กับวิกและด้วยความที่อลิสเป็นผู้หญิงตัวเล็กอุ้มง่ายมันจึงทำให้วิกตัดสินใจเลือกอลิสนะครับอลิสเลยถามให้แน่ใจอะนะว่ามันจะจบจริงๆใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เธอรู้สึกกลัวเหลือเกินเดนนี่เลยเข้าไปสวมกอดเพื่อเป็นการปลอบใจนั่นมันจึงทำให้ทั้งคู่อยากใช้เวลานี้อย่างคุ้มค่าในตอนที่ทั้งคู่กำลังเล้าโลมกันอย่างดูดดื่มเหมือนว่าอลิสจะไม่เชื่อที่เดนนี่พูดกับเธอสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอลิสอาศัยจังหวะที่เดนนี่เผลอเธอเอากุญแจมือที่ปลายหัวเตียงมาล็อกมือเดนนี่ไว้ทำให้เดนนี่พอรู้ตัวจึงผลักเธอออกไปครับแต่ก็สายไปซะแล้วเพราะกุญแจที่มือเขามันถูกล็อกแล้วเรียบร้อยแต่ว่าอลิสก็ไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับเพราะว่าประตูหน้าบ้านมันถูกล็อกด้วยแม่กุญแจแล้วเธอเหลือบไปเห็นโทรศัพท์มือถือที่มันถูกวางอยู่ภายในบ้านเธอก็ได้หยิบเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นแล้วโทรไปหาตำรวจทันทีแต่ว่าตำรวจก็ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้นะครับเพราะว่าการจะตามสัญญาณมันต้องใช้เวลานานอยู่พอสมควรแต่อลิสก็เห็นว่านอกจากโทรศัพท์มันยังมีปืนถูกวางไว้อีกหนึ่งกระบอกเธอก็เลยวางสายจากตำรวจและเก็บโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเสื้อครับพร้อมกับหยิบปืนแล้วไปขู่เอากุญแจกับแดนนี่แดนนี่ก็พยายามจะพูดให้อลิสเชื่อใจอะนะว่าที่เขาจะชิ่งวิกมันไม่ใช่เรื่องโกหกแต่อลิสก็ไม่เชื่อว่าแดนนี่จะคิดแบบนั้นจริงๆเธอก็ขู่ว่าถ้ายังไม่บอกเนี่ยเธอสาบานได้เลยว่าเธอจะฆ่าแดนนี่อย่างแน่นอนแดนนี่ก็เลยยอมบอกว่ามันอยู่ในกระเป๋าเสื้อนะครับที่วางอยู่ข้างเตียงในตอนที่อลิสไปหยิบเอากุญแจ แล้วก็กำลังจะลุกขึ้นเนี่ยเดนนี่ก็ใช้โอกาสนี้ถีบอลิสแล้วแย่งปืนจากเธอมาครับจากนั้นเขาก็ได้ใช้ส้นเท้ากดไปที่คอของอลิสเพื่อให้เธอยื่นกุญแจคืนด้วยความที่อลิสหายใจไม่ออกอะนะเธอโดนเหยียบคอจนสลบลงไปทำให้เดนนี่เจ็บใจมากเลยนะครับว่าทำไมอลิสถึงไม่เชื่อใจเขาเพราะว่าเดนนี่ตั้งใจจะหักหลังวิกแล้วไปอยู่กับอลิสจริงๆหลังจากที่มัดอลิสคืนไว้ที่เดิมวิกก็ได้กลับเข้ามาพอดีครับและได้บอกว่ามันถึงเวลาที่ต้องไปส่งเธอแล้วแต่พอวิกเข้าไปปลุกอลิสไม่ว่าจะปลุกยังไงเนี่ยเธอก็ไม่ยอมตื่นนะครับทำให้วิกตกใจเป็นอย่างมากเขาจึงรีบวิ่งไปเอายาดมกลิ่นลมตดมาให้เธอดมไม่น่าเชื่ออลิสตื่นได้เพราะยาดมกลิ่นตดนั่นมันเลยทำให้ทั้งวิกและแดนนี่โล่งใจไปตามๆกันครับแล้วหลังจากนั้นวิกก็ได้สั่งให้แดนนี่ไปขับรถตู้มารับส่วนเขาจะไปจัดการมัดตัวอลิสไว้รอแต่ว่าพอในตอนที่วิกกำลังจะไปแก้มัดโทรศัพท์มือถือที่อลิสแอบขโมยมาไว้ในกระเป๋าเสื้อมันได้ร่วงออกมาครับทำให้วิกจับได้ว่าเธอแอบโทรไปหาตำรวจแล้ววิกก็พยายามเค้นถามมานะว่าเธอไปเอาโทรศัพท์นี่มาจากไหนทีแรกเนี่ยอลิสไม่ยอมบอกนะครับแต่พอวิกมันไปเห็นว่ามีรอยกระสุนปืนที่ผนังมันจึงทำให้อลิสเล่าทุกอย่างให้วิกฟังว่าแดนนี่ตกลงกับเธอเพื่อที่จะหักหลังวิกวิกที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมากจนในตอนที่แดนนี่กลับมาเนี่ยวิกก็ถามแดนนี่อีกครั้งว่าทำไมถึงเลือกอลิสแต่แรกแดนนี่ก็ยังตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะครับว่าเขาไปเห็นบทความของพ่ออลิสในหนังสือพิมพ์และมันก็ทำให้แดนนี่เอะใจว่าทำไมวิกอยู่ๆถึงถามคำถามนี้ขึ้นมาวิกก็บอกไปว่าเขาแค่เห็นว่าอลิสเธอมีพิรุธเท่านั้นเองแล้ววิกก็ได้เรียกแดนนี่เข้าไปหาพร้อมกับเอาปืนจ่อหัวแล้วพูดกับแดนนี่นะครับว่าช่วยบอกทีซิว่าตอนนี้เธอรักฉันแดนนี่ก็บอกไปว่ารักรักสุดหัวใจเลยล่ะจริงๆไม่ต้องเป็นแดนนี่หรอกนะครับเป็นใครก็ต้องบอกว่ารักปืนจ่อหัวซะขนาดนั้นแล้วทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันมัดตัวอลิสจากนั้นก็นำตัวเธอขึ้นรถมายังโกดังร้างนะครับพอใส่กุญแจอลิสเป็นที่เรียบร้อยวิกก็ได้ขอกุญแจที่อยู่กับตัวแดนนี่คือแดนนี่ก็งงอะนะว่าจะเอากุญแจจากเขาไปทำไมในเมื่อวิกก็มีอีกอันนึงแต่วิกก็ได้บอกไปว่าตอนนี้มันไม่จำเป็นกับแดนนี่แล้วแดนนี่เองก็กลัวว่าวิกจะสงสัยอะนะครับผมก็เลยยื่นให้กับวิกไปแล้ววิกก็ได้บอกให้แดนนี่ออกไปรับเงินกับเขาด้วยแดนนี่ก็เลยท้วงขึ้นมาเพราะว่าที่คุยกันตอนแรกเนี่ยจะให้แดนนี่คอยเฝ้าอลิสแต่วิกก็บอกว่าตอนนี้เขาได้เปลี่ยนแผนแล้วนั่นมันก็ทำให้แดนนี่เป็นห่วงอลิสเอามากๆเลยครับเพราะถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้กลับมาอลิสอาจจะขาดอาหารตายอยู่ที่นี่แต่ยังไงแดนนี่ก็ต้องทำตามวิกไปก่อนนะพอไปถึงหลุมฝังเงินที่ทั้งคู่ช่วยกันขุดไว้ตั้งแต่ทีแรกแดนนี่ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีเงินตรงไหนเลยเขาโวยวายที่โดนพ่ออลิสหักหลังแต่ที่ไหนได้วิกกลับบอกมานะครับว่านี่ไม่ใช่หลุมฝังเงินและพ่อของอลิสก็ไม่ได้หักหลังมันเป็นหลุมฝังแกต่างหากเพราะแกเป็นคนที่หักหลังวิกเฉลยกับเดนนี่ว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดที่เดนนี่คิดจะหักหลังพร้อมกับเอาปืนเล็งไปที่เดนนี่นะครับเดนนี่ถึงกับคุกเข่าร้องขอชีวิตแต่ว่าในตอนที่วิกเผลอเดนนี่ก็ได้ผลักวิกล้มลงไปและได้วิ่งหนีเข้าไปในป่านะครับวิกที่พยายามวิ่งไล่เนี่ยก็ได้ยิงใส่แดนนี่ไปหนึ่งนัดแต่ว่าสุดท้ายแดนนี่ก็สามารถหนีรอดออกมาได้ครับแล้ววิกเองก็คิดว่าถ้าจะตามคงเสียเวลาเปล่าเขาจึงกลับไปที่รถตู้นะฮะแล้วเผาทุกอย่างเพื่อทำลายหลักฐานจากนั้นก็ได้นำเงินทั้งหมดไปขึ้นรถอีกคันแต่ว่าก่อนที่เขาจะหนีไป ก็ได้วนกลับไปที่โกดังอีกครั้ง เพื่อที่จะไปจัดการปิดปากอลิสในตอนที่วิกเนี่ยกำลังจะฉีดยาเพื่อให้อลิสตาย ก็มีแดนนี่เข้ามาช่วยไว้ได้ทันนะครับพร้อมกับแย่งปืนของวิกมาได้ ทีนี้กลับกลายเป็นฝั่งวิกที่ต้องร้องขอชีวิตจากแดนนี่แทน เขาก็พยายามพูดโน้มน้าวใจอะนะอลิสที่เพิ่งรู้ว่าทั้งสองเป็นคู่รักก็ทำให้เหวอไม่น้อยอยู่เหมือนกัน แต่นั่นมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจแดนนี่ได้ เขาไม่ลังเลที่จะยิงวิกนะครับแต่สำหรับอลิสเขาบอกกับอลิสว่าน่าจะฟังเขาตั้งแต่แรก แล้วแดนนี่ก็เดินออกไปโดยทิ้งอลิสเธอไว้แบบนั้นแหละครับเขาเลือกจะไปใช้ชีวิตคนเดียวกับเงิน 2 ล้านที่ได้มา ส่วนอลิสที่ต้องนอนรอความตายเนี่ยเธอก็ยังไม่สิ้นหวังนะครับเพราะลมหายใจเฮือกสุดท้ายของวิกเขาได้ยื่นกุญแจให้กับเธอก่อนที่จะขาดใจตายในที่สุดครับอลิสที่ไขกุญแจออกมาได้แล้วก็พบว่ารถที่แดนนี่ขับออกมายังขับมาได้ไม่ไกลนะครับเพราะจากที่แดนนี่โดนยิงเนี่ยทำให้เขาทนพิษบาดแผลไม่ไหว และได้ตายในระหว่างที่ขับรถ แล้วอลิสก็สามารถเอาชีวิตรอดพร้อมกับหอบเงินจำนวน 2 ล้านของพ่อตัวเองไปใช้ชีวิตคนเดียวนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังผมจนจบ รวมไปถึงสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีไลน์แอดตามที่ขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับถ้าหากใครมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมสำหรับวันนี้มาช้าเพราะลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ